ผมชื่อยงยุทธนะครับ สังคโกวิทนะฮะ ระหว่างนั้นตอนที่ติดเยาวชนถ้วยทองนะผมอยู่ที่ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร แล้วก็เล่นให้วิทยาลัยวิชาการประสานมิตรหลังจากมาจากบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะฮะ หลังจากที่ติดถ้วยทองก็ได้เข้าร่วมกับสโมสร ธนาคารกรุงเทพ อันนี้ผมอยากจะย้อนกลับไปหน่อย คือว่าผมเล่นฟุตบอลตั้งแต่อนุชนที่สวนลุมพินีนะตอนนั้นเรียนที่ โรงเรียนวัดปทุมคงคา ซึ่งต่างไปจากโรงเรียนปทุมคงคาในปัจจุบัน ตอนนั้นอยู่มสาม มสี่สมัยเก่า ก็นั่งรถรางจาก หัวลำโพงไปสนามสวนลุมพินี คนที่ชักชวน หรือว่าฝึกซ้อมให้ผมก็คือคุณชูศักดิ์มุสิกานนท์ซึ่งเป็นนายนายตำรวจใหญ่ เราพบกันที่ แถวสวน วัดโสมนัสนะฮะเราใช้ต้นสน เป็นเสาประตูเชือกผูก เขาฝึกให้ผมเป็นผู้รักษาประตูนะเริ่มจากการเล่นฟุตบอลของผม ก็ปีนั้นก็ได้ รวบรวมกันฟุตบอลเจ็ดคนสามสิบอนุชนก็ชนะเลิศในปีแรก และปีที่สองผมก็ยังมีอายุที่อยู่ภายใน ภายใต้กำหนดคือไม่เกินสิบสี่นะก็แล้วก็ น้ำหนัก ส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะก็เลยสามารถเล่นได้เป็นครั้งที่เป็นปีที่สองติดต่อกัน ครั้งแรกชนะเลิศครั้งที่สองได้ที่สาม แต่ในครั้งที่สองเนี่ย ทางยุวสมาคมแห่งประเทศไทย มีการประชุมที่สิงคโปร์ในระหว่าง เมษาปีสองสี่เก้าเก้าซึ่งผมได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมในฐานะผู้รักษาประตู นั่งรถไฟจาก กรุงเทพชั้นสองเนี่ยไปปีนังกัวลาลัมเปอร์แล้วก็สิงคโปร์ อันนั้นก็เป็น
ตำแหน่งที่เล่น
ตำแหน่งที่เล่นคือผู้รักษาประตู นะผู้รักษาประตู
คำถามที่สองนะครับพอติดทีมเยาวชนไทยแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อเอ่อเป็นการชนะครั้งแรกของวงการบอลไทยความรู้สึกกับการชนะเลิศครั้งนั้น
ครับ อ๋อนี่นี่อันนั้นเป็นอนุชนพอมาเข้าร่วมกับหลังจากมาอยู่ที่ประสานมิตร ก็เข้าร่วม การคัดเลือกเข้าร่วมทีมกับ เยาวชนชาติไทยนะก็ ก็เราฝึกซ้อมมาตั้งแต่เดือนกันยาตุลาก่อนที่จะมาจริงๆในเดือนมกราสิงมกรากุมภาซึ่งได้เข้าอยู่ในในค่ายพัก ซึ่งอยู่ในรอบสุดท้ายนะ การแข่งขันก็เริ่มในเดือนเมษายน พบกับในรอบแรกเราก็พบกับ พม่าญี่ปุ่นพม่า มาลายาซึ่งมาเลเซียมาลายาในในสมัยนั้นและก็เวียดนาม ซึ่งรายละเอียดผมได้เขียนให้กับสมา สมาคมประวัติศาสตร์ก็ลงมาเป็นเวลานานรายละเอียดนะนี่เอาเข้าๆ ก็หลังจาก เสมอกับ เวียดนามที่มีการแหกค่าย คะแนนเสมอกับมาลายาก็มาตัดเชือกกัน ในวันนั้นเราชนะเขาสามประตูต่อหนึ่ง ก็มีโอกาสเข้าชิงกับ เกาหลีใต้ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์มากทีเดียว จากที่แข่ง แข่งชิงตัดเชือกกับ มาลายาหรือมาเลเซียนะเราชนะเขาสามประตูต่อหนึ่ง ทีม ชาติไทยก็มีโอกาสได้เข้า ชิงชนะเลิศกับทีมเกาหลีใต้ซึ่งเป็นทีมชั้นนำ แม้ว่าแม้ว่าเป็นชุดเยาวชนก็ตามแต่ก็บึกบึนซึ่ง เป็นมีความหวังที่เขาจะชนะอย่างมากมายทีเดียวแต่พวกเราก็ไม่ไม่ย่อท้อไม่สู้ เรียกว่าสู้กันเต็มที่ ครึ่งแรกเราโดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะฮะครึ่งหลังเราก็ยังไม่ยอมแพ้อีก เล่นต่อไปทวีพงษ์หัวหน้าทีมสามารถ ทำประตูได้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ติดตาผมเลย คือเขายิงพยายามยิงลูกไกลนะฮะลูกไกลไปกระทบศีรษะของเกาหลีใต้กองหลัง กองหลังก็สลับเข้าตูไปคราวนี้มันก็หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นก่อนจะหมดเวลา คิดว่า น้อยกว่าหนึ่ง second เราได้เราได้ ลูก corner จากทางซ้ายทาง อัศจรรย์ที่ประทับนะทวีพงษ์เตะขึ้นมาก็ชุลมุนมั่วกันหมด แล้วก็ ก็พยายามสืบหาก็มีคนรับรับว่าถูก คือว่าระหว่างนั้นน่ะพวกเราทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในเขตประตูของ ของเกาหลีใต้ นอกจากผู้รักษาประตูคนเดียวพวกเราเข้าไปหมดนั่นก็นั่นไปหมด แล้วลูกบอลส่งมาก็ ชุลมุนกันก็มีคนมีท่านหนึ่งท่านรับว่า เกาหลีใต้นี่พยายามจะมงลูกบอลออก จากจะเข้าอยู่แล้วอ่ะ ไปถูกขาถูกเข่าเข้าเข้าประตูไปก็คือคุณสมศักดิ์อ่อนสมาเนี่ยแหละ ก็ดีที่เรารู้ว่าเป็นเป็นแบบนั้น หลังจากนั้นก็กรรมการก็ได้เราชนะสองสองต่อหนึ่งพอเริ่ม เริ่มกรรมการเป่า เริ่มการแข่งขันต่อก็เป่าออกหมดทันที โดยไม่มีเวลาเวลานั้นเราเล่นสี่สิบนาทีไม่มีการต่อเวลาหรืออะไรทุกอย่าง ก็เป็นนั้นว่า เป็นนั้นว่าเราสามารถเป็นผู้ชนะในการแข่งขันและ ผมมีรูปหลาย หลายรูปที่ตัดมาจากหนังสือพิมพ์ที่ แสดงเห็นว่ามีผู้ชมเข้าไปขนาดไหน ไปติด นอกจากบนอัฒจันทร์ที่นั่งแล้วนะฮะ ขอบสนามคงจะนึกออกในสนามศุภชลาศัยเนี่ยมีขอบสนามที่วิ่งวิกิทราขอบเส้น เส้นสี่ด้านเนี่ยเข้าไปแน่นขนาด ขนาดนั้นเลยเหมือนกับสนามแข่งที่สนามหลวงแบบนั้นก็ตามนะแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ สามารถทำความสำเร็จได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสำเร็จมาโดยการง่ายๆนะฮะ เราต่อสู้กันมา สนับสนุนกันมาช่วยเหลือกันมา
แล้วแมตช์ที่ภูมิใจที่สุด
ผมที่ภูมิใจที่สุดในทัวร์นาเมนต์มันอันนี้ไม่ทราบว่าเราไม่มีภาพ
ที่ในในทัวร์นาเมนต์นั้น
อันหนึ่งที่ไม่มีภาพที่มานั่นนะฮะภาพประกอบ ซึ่งผมก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างแข่งกับ มาลายาในรอบตัดเชือกนะผมจำได้ว่า ตอนนั้นเราชนะอยู่สองประตูต่อสองประตูต่อศูนย์ มีลูกหนึ่งซึ่งมาลายาเนี่ย หลุดประตูเราไปโดยท่าไหนไม่ทราบ จำผมจำได้เลยว่า ผ่าน ผ่านผู้รักษาประตูแล้วเหลือประตูว่างๆซึ่งมาลายากับผมว่าวิ่งแข่งกันไปนะแต่ บางบางบางไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรผมสามารถวิ่งแซงหน้ามันไปได้ซึ่งกันนึกไม่ถึงเหมือนกันแล้วก็ไปเตะลูกออก ซึ่งประตูโล่งๆผู้รักษาประตูออกไปอยู่ข้างหลังนั้นแล้วซึ่งครั้งนั้นเราคิดว่า ถ้าหากว่าไปเสียประตูสองประตูต่อหนึ่งก็ยังไม่แน่ว่าผลจากการแข่งขันในวันนั้นเป็นอย่างไร แต่อันนี้ เป็นเป็นสิ่งที่ผมพูดขึ้นนะฮะแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานทางใน ทางภาพหรืออะไรเก็บไว้แต่คิดว่าเป็นอันนั้นที่คิดว่า ทำให้บางงานอาจจะทำให้บาง ผลการแข่งขันเปลี่ยนไปถ้าเราเสียเป็นสองประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่เราจะทำได้เป็นประตูที่สามอันนั้นก็อาจจะพลิกพลิกไปอีกด้านหนึ่ง ก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งประทับใจที่ทำขึ้นมา ถ้าหากมีถ้าถ้าท่านใดที่เคยเก็บภาพไว้และเห็นภาพนี้ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกัน นะ
ครับอาจารย์รู้จักฟุตบอลได้ยังไงครับ
คือในตอนเด็กผมเป็นเด็ก คุณพ่อคุณแม่เป็นสอนหนังสือที่โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ระหว่างนั้นก็มี พวกทหาร จาก ญี่ปุ่นนะฮะมาตั้งค่ายพักอยู่ที่นั่น แต่ผมก็ไม่มีความสนใจเลยว่าเขามาเล่นฟุตบอลอะไรกันที่โรงเรียนโรงเรียนไทยนิยม หลังจากที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่ ศรีเสาเทเวศก็มีพวกพวกไปเตะลูกเทนนิสกันนะ ที่บน ลานขี้เลื่อยนะผมก็ไปเล่นมันสนุกดีแล้วมีบุญบอลเล็กๆเข้ามาเตะ ระหว่างนั้นผมก็เล่นฟุตบอลอะไรไม่เป็นนะแต่ถ้าสมมติว่าไปเป็นผู้รักษาประตูเนี่ย คนมันเตะรอบๆมันเตะมาให้ผมอยู่เรื่อย ถ้าเป็นถ้าผมไปเตะอยู่ข้างนอกผมก็กว่าจะได้ลูกบอลก็อีกนานนะฮะ ก็คิดว่าเป็นผู้รักษาประตูให้มันเงี้ยไม่ใช่มีประตูอะไรหรอกเพียงแต่ตั้งวงเตะกันนะ ผมก็ได้รับอยู่เรื่อยได้รับอยู่เรื่อยบอลก็ผ่านผมส่งให้คนนี้เตะมาคนนี้เตะมาผมก็ได้ฟุตบอลอยู่เรื่อย อันนั้นตอนระหว่างก่อนถึงปีมัธยมสี่ที่โรงเรียนวัดปทุมคงคา จากนั้นเขา เปิด การแข่งขันครั้งแรกนะฮะ ฟุตบอลอนุชนเจ็ดคนที่สวนลุมพินี ก็ผมก็เลยสมัครเพราะว่าอายุ น้ำหนักส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ที่เขาต้องการ ก็เลยสมัครเข้าเล่น ความจริงก็ไม่เคยลงเล่นมาก่อนผมไม่ได้อยู่สวนกุหลาบหรือเทพศิรินทร์ซึ่งสันติราชไพศาลศิลป์ซึ่งระหว่างนั้น เป็นโรงเรียนที่ โด่งดังโด่งดังมากผมมาจากวัดปทุมคงคาแต่เขาก็สอนให้เพราะว่าผมมีมือใหญ่แขนแขนยาวหน่อย ก็ไปฝึกซ้อมกัน